Yeah. Put me on the stage now. I'm ready to rage now. I feel like an animal stuck in a cage and I'm ready to break out. My time, my time. None of you people can tell me to ready to do this. Show you what the truth is. I step on the field, it's time to get real. I'm feeling so ruthless. My time, my time. None of you people can tell me to stop.
You want to be a well-oiled machine, and to do that, you need to be fueling your body with the best of the best.
운동선수로서 제가 항상 피크에 시합해야 되고 훈련해야 되지만
If I don't put the right things into my body, it won't perform when I ask it to.
Yeah. So what are you afraid of? Those feelings are made of. Get in the game, your moment of fame, show them what you made of. For anyone asking who is the best, we putting our hands up.
Why do I take USANA? Because USANA's the best.
I know it's clean, I know it's safe.
I can't chance my career and my reputation on a product that I don't trust.
Tout simplement, c'est la raison pourquoi j'ai choisi USANA.
We know what it takes to be reaching the top. Tell me to stop, my town, my crown. We know what it takes to be reaching the top.
I trust USANA.
I trust USANA.
I trust USANA.
Yo confío en USANA.
Trust, trust, trust.
I trust USANA because they put as much care and hard work into their product as I do to my training.
I don't have to worry about what I'm taking.
I know that I'm getting everything I need.
It's about the products.
Please welcome Master of Ceremonies,
คุณกิตติศักดิ์ แพ่งพาณิชย์
สวัสดีครับ สวัสดีครอบครัวยูซาน่าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมกิติศักดิ์แพ่งพาณิชย์นะครับ ก็ได้รับหน้าที่พิธีกรในช่วงเวลาสำคัญต่อจากนี้นะครับ ถ้าหากวันนี้ผมจะบอกว่ายูซาน่านะครับมีส่วนสำคัญในการผลักดันนักกีฬาอาชีพก็คงจะไม่ผิดใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้ยูซาน่ามีโครงการอันหนึ่งครับที่ชื่อว่า USANA Athlete ครับ โดยโครงการ USANA Athlete ตรงนี้นะครับจะสนับสนุนนักกีฬาในด้านของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครับช่วยนักกีฬาเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยครับนะฮะและนอกจากนั้นครับนักกีฬาในโครงการนี้ยังมีโอกาสที่จะร่วมกันส่งต่อนะครับวิสัยทัศน์ให้กับนักกีฬาทั่วโลกนะครับตลอดจนผู้คนที่สนใจมากมายนะครับเพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวยูซาน่านั่นเองครับและในปัจจุบันครับนักกีฬา athlete ตรงนี้ครับมีอยู่ทั่วโลกเยอะแยะมากมายนะครับและนี่คือความภาคภูมิใจนะครับของพวกเราชาวยูซาน่านั่นเองนะครับและที่สำคัญคือนักกีฬาระดับโลกพวกนี้นะครับยังใช้ผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าแบบ 100% กันเลยทีเดียวนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อต้อนรับนักกีฬายูซาน่า athlete ของเราครับ นักกีฬาประกอบด้วยนะครับมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชายหาดนะครับทีมชาติไทยนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด ทีมชายทีมชาติไทยนะครับนักกีฬาพุ่งแหลนทีมชาติไทยและนักกีฬาวอลเลย์บอลทีม Air Force วอลเลย์บอลคลับ นะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งหมดนี้คือนักกีฬาในโครงการ USANA Athlete ของเรานะครับทีนี้ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับช่วยแนะนำตัวนะครับและผลงานล่าสุดกันเลยเริ่มจากน้องคนแรกเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเอวรพัฒน์สอนระดาลงค่ะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยค่ะ
สวัสดีค่ะส้มธนรัฐาวดมชวีค่ะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นลำไพพฤกษ์นุ่มวลค่ะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธาราวดีนาราพรพัฒน์ค่ะ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยค่ะ ผลงานล่าสุดของพวกเรานะคะ ก็คือเหรียญทองซีเกมที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ครับผม ต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับผมอ้นสุรินทร์จงกลางครับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยครับ
สวัสดีครับผมแก๊ปประทีปสุขโตครับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยครับ
สวัสดีครับผมบุ๋มดุลวินิตแก้วใสครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยครับ
สวัสดีครับผมชื่อกี้ครับนายบลือนาประคองครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดครับทีมชาติไทยครับ
ครับสวัสดีครับผมนุครับกิติดวงจินดาครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยครับ
สวัสดีครับผมก๊อฟณรงค์เดชกลางกรครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยครับ
สวัสดีค่ะเปรี้ยวค่ะณัฐฐานาชาญเป็นนักกีฬาพุ่งแหลนทีมชาติไทยค่ะผลงานล่าสุดคือ1เหรียญทองซีเกมที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
สวัสดีครับผมมาวินมณีวงศ์ครับนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติชายครับและสโมสร Air Force ครับ
สวัสดีครับผมมอสภูสิทธิ์วรรณรินทร์นะครับ เป็นนักกีฬาสโมสร Air Force VC ครับผม
สวัสดีครับผมนุอนุชิตภักดีแก้วครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติในร่มครับผม
ครับผมขอบคุณน้องๆทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็เข้าสู่คำถามแรกนะครับ ขอเชิญขยับมาได้เลยนะครับ สำหรับคำถามแรกนะครับผมอยากถามถึง น้องๆทีมวอลเลย์บอลนะครับชายหาดหญิงนะครับขอเป็นตัวแทนก็ได้นะครับอยากจะถามว่า นักกีฬาเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องทานอาหารเสริมไหมครับ
สำหรับพวกหนูนะคะก็มีความจำเป็นมากๆค่ะเพราะว่าพวกหนูเป็นนักกีฬานะคะก็ใช้ร่างกายในการเคลื่อนไหวมากกว่าคนปกติทั่วไปค่ะแล้วในการรับประทานอาหารเสริมค่ะก็จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของพวกเราให้มีความแข็งแรงแล้วก็มีพลังอยู่เสมอค่ะ
ครับอันนี้เห็นด้วยนะครับเพราะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เล่นเทนนิสอยู่แล้วรู้สึกว่าจากการที่เราทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยูซาน่าไปแล้วเนี่ยเราฟื้นตัวเร็วขึ้นจากผลิตภัณฑ์บางตัวเช่นแมกนีแคลดีนะครับอย่างที่เราบอกว่ามีส่วนผสมของวิตามินดีอย่างเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่เหมาะสมกับนักกีฬามากๆสำหรับการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นถูกไหมครับคือสมัยนี้คืออะไรที่มันแบบ เล็กๆน้อยๆได้เปรียบกับชาวบ้านน่ะคือเราก็ต้องเอาไว้ก่อนใช่ไหมครับนะฮะ คำถามต่อไปนะครับ จะกลับมาที่นักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด ทีมชาติชายกันบ้างนะครับอยากจะถามว่าอาหารเสริมที่ดีนะครับในมุมมองของนักกีฬาเนี่ยควรเป็นอย่างไรนะครับและในการเลือกทานอาหารเสริมในมุมมองของน้องๆนักกีฬาเนี่ยครับควรพิจารณาจากอะไรบ้างครับขอตัวแทนหนึ่งท่านครับ
ก็อาหารเสริมที่พวกเรา เลือกก็ ต้องเป็นแบบปราศจากสารตกค้าง
ครับผม
ปลอดภัย แล้วก็มีสารอาหารที่ร่างกายต้องการอย่างครบถ้วน
ครับ
ผลิตจากวัตถุดิบที่สะอาด
อือฮึ
ปลอดภัย
อืม
มีคุณภาพ
และไม่ตกค้างถูกไหมฮะครับ
ครับ จากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานครับ
โอเคครับมาถูกทางแล้วครับเพราะยูซาน่าเนี่ยมีโรงงานการผลิตเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยคือเทียบเท่ากับยาแต่ไม่ได้ใช่ไปทำเป็นโรงงานยานะครับเป็นโรงงานอาหารเสริมนะครับเพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยกลับไปสู่ผู้บริโภคนั่นเองนะครับ คำถามต่อไปครับนะฮะก็จะมาถึงน้องเปรี้ยวกันบ้างน้องเปรี้ยวอยู่ไหนครับทางด้านนั้นนะฮะโอเคครับคำถามมีอยู่ว่านะฮะ เนื่องจากที่คือผม เห็นใน Facebook คุณเปรี้ยวเนี่ย
ค่ะ
คือไปส่องมานะครับคุณเปรี้ยวนี่คือเข้าฟิตเนสเยอะมากนะฮะเมื่อก่อนนี่เข้าใจว่าการ
ค่ะ
เล่นกีฬาพุ่งแหลเนี่ยต้องใช้กำลังแขนค่อนข้างเยอะแต่จริงๆคือก็ใช้กำลังขาเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการเข้าฟิตเนสเนี่ยนะครับปัจจุบันคนเข้าเยอะมากคุณเปรี้ยวมีวิธีการ นะครับในการที่จะดูแลสุขภาพด้านนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่านอกจากเปรี้ยวจะทานอาหารเสริมของยูซาน่าทุกตัวนะคะซึ่งทุกท่านทราบคุณประโยชน์กันดีอยู่แล้ว ยังช่วย กลุ่มมา My Smart Shake นะคะที่หนูใช้เป็นตัวช่วยในการพัฒนา weight training ค่ะ เพราะว่ากลุ่ม My Smart Shake เป็น อาหารเสริมที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและกีฬาพุ่งแหลนค่ะ เป็นกีฬาที่ต้องใช้พละกำลังอย่างมากเช่นกันค่ะ
อืมถูกต้องนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าใน Facebook ของคุณเปรี้ยวเองเนี่ยนะครับคือเน้นกำลังเรื่องของ Facebook ในเรื่องของ training เรื่องขาเนี่ยคือเยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือว่าการฟื้นตัวเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะ train มันถัดไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
สารอาหารที่ได้รับเข้าไปเนี่ยต้องเป็นสารอาหารที่ ดีมากๆใช่ไหมฮะและเหมาะกับนักกีฬาด้วยนะครับถูกต้องจริงๆนะครับทีนี้
ใช่ค่ะ
ผมจะมีคำถามถึง หนุ่มๆวอลเลย์บอลนะครับ ทางด้าน ริมสุดทางด้านนู้นกันบ้างนะครับสำหรับน้องมาวินครับอยู่ตรงไหนครับน้องมาวินครับ โอเคนะครับอยากจะทราบว่าผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าเนี่ยนะครับมีผลต่อการฝึกซ้อมอย่างไรนะครับและมีผลต่อการฟื้นตัวอย่างไรนะครับกับคุณมาวินและทีม Air Force Volleyball Club ครับ
ครับผมว่ามีผลอย่างมากเลยครับเพราะว่าก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าเนี่ยครับ ก็เราซ้อมและแข่งก็ รู้สึกว่ามีอาการล้า มากแล้วกว่าจะฟื้นตัวก็นานพอสมควรบางทีก็เกือบอาทิตย์หนึ่งครับแต่พอเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ยูซาน่าเนี่ย เราก็ฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็สามารถยืดเวลาการซ้อมออกไปได้อีกเพิ่มมากขึ้นครับผม
อืมครับผมและในส่วนของพละกำลังนะครับเคยรู้สึกไหมครับว่าเราจะเล่นได้กีฬาได้นานขึ้น เคยไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่อันนี้ส่วนตัวนี่คือถ้าเกิดว่าใครที่เล่นกีฬานะครับหรือเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยจะทราบดีว่าการทานอาหารเสริมของยูซาน่าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของเซลล์เซนเชียลหรือว่า ด้านอื่นๆนะครับเราจะรู้สึกว่าเราเล่นกีฬาได้นานขึ้นมากกว่าเดิมจากปกติแบบ15นาทีเริ่มเหนื่อยแต่สามารถที่จะเล่นได้ถึง30นาที40นาทีคือเริ่มจะมีอาการเหนื่อยหรือเมื่อยล้าเข้ามาอันนี้คือสิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับเยี่ยมมากๆครับนะฮะแล้วก็มาที่น้องภูสิทธิ์กันบ้าง
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับอันนี้ครับก็ อยากจะถามว่า น้องภูสิทธิ์เนี่ยมีเคล็ดลับนะครับยังไงกับการดูแลสุขภาพเพราะว่าผมเข้าไปดูใน Facebook เนี่ยคือก็เป็นอีกท่านหนึ่งครับที่โอ้โหโภชนาการนี่คือนะฮะก็ เยอะจริงๆนะครับแต่รูปร่างคือดูดีมากครับ นะช่วยเคล็ดลับแนะนำนิดนึงครับผม
คือที่บ้านนะครับเป็นคนเป็นการทำอาหารกินเองนะครับ แล้วก็ แต่ละวันเนี่ยนะครับ คือแต่ละมื้อ ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอต่อร่างกายนะครับ ผมก็ได้ยูซาน่าครับได้ เป็นส่วนหนึ่งในการ ฟื้นฟูร่างกายแล้วก็เป็นสารอาหารให้แก่ร่างกายได้ครบถ้วนนะครับ
ครับผม
ครับผม
มีอื่นเสริมไหมครับนี่คือเคล็ดลับของคุณ นะครับคุณภูสิทธิ์นะฮะ
ครับคือ ส่วนตัวครับร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อครับผม
เป็น เกี่ยวกับเม็ดเลือดนะครับ
อ๋อครับ
เลือดจางนิดหน่อยแต่ เวลาซ้อมอ่ะมันจะเหนื่อยกว่าคนอื่นเป็นมากกว่าเท่าตัวครับ
อ๋อครับผม
ผมก็ได้ทางยูซาน่าครับพอกินแล้วก็จะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับผม
ดีใจมากๆครับที่ได้เจอกับยูซาน่านะครับอันนี้คือข้อได้เปรียบจริงๆนะครับทีนี้นะครับเรากลับมาที่นักกีฬาคนสุดท้ายกันบ้างนะครับคือน้องอนุชิตนะฮะอยากจะทราบนะฮะอยากถามถึงความเห็นว่าในเมื่อนักกีฬาทีมชาติเนี่ยทานยูซาน่าได้นะแล้วคนธรรมดาเนี่ยนะครับหรือคนที่ออกกำลังกายทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะทาน
ครับ
อาหารเสริมยูซาน่าได้ไหมครับและทำไมครับ
ทานได้ครับจริงๆแล้วทุกคน ต้องทานยูซาน่าเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ไม่ว่าจะคนธรรมดาหรือคนออกกำลังกายก็สามารถทานได้ครับอย่างที่น้องมอสพูดไปเมื่อตะกี้นะครับ ว่าในชีวิตประจำวันของคนเราแล้ว ไม่สามารถรับสารอาหารได้ครบถ้วนครับไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ
สารอาหารไม่ครบถ้วนนะครับปัจจุบันนี้คือ
ครับสารอาหารไม่ครบถ้วนครับ
ใช่มันมีสารปนเปื้อนก็มีถูกไหมฮะในช่วงนี้นะครับเพราะนั้นคือ
ครับ แบบว่า ความเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราได้ทานยูซาน่าแล้วเราก็ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นครับและทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับผมก็เป็นคำตอบที่ดีมากๆนะครับเพราะนั้นนี่คือการการันตีขั้นสูงสุดว่าวันนี้ถ้าเกิดนักกีฬานะครับสามารถที่จะทานได้คนธรรมดาทั่วๆไปก็สามารถที่จะทานได้เช่นกันเพราะว่าการที่เขาจะรับสารอาหารเข้าไปในร่างกายเนี่ยนะครับมันต้องผ่านการแบบ make sure แล้วก็แน่นอนจริงๆครับว่ามันต้องปลอดภัยนะครับไม่มีสารตกค้างอย่างแน่นอนนะครับและนี่คือคำตอบที่ตอกย้ำนะครับถึงความที่ยูซาน่าเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ปลอดภัยแล้วก็ดีที่สุดจริงๆนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะนักกีฬาทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักกีฬาทุกท่านในการแข่งขันในรายการในทุกๆรายการเลยครับนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ขอขอบคุณบริษัทยูซาน่านะครับที่ทำให้มีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่ดีและก็สนับสนุนวงการกีฬานะครับสุดท้ายนะครับผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ เราทุกคนนะฮะ อาจจะเป็นนักกีฬานะครับหรือเป็นนักธุรกิจนะฮะเรามีฝันและเป้าหมายแต่ฝันและเป้าหมายของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเพราะเนื่องจากเราแตกต่างเรื่องของอาชีพถูกไหมฮะแต่มีสิ่งหนึ่งครับที่เราเหมือนกันครับนั่นคือความเชื่อครับ เชื่อในยูซาน่าครับเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬายูซาน่า athlete ด้วยครับ